ตามต้นเป็นต้นเดียว
ลูกไอ้นี่ห้าพันเข้าผมเข้าเบรกนะ
หอมดิหอมมันที่ซื้อไปวันนั้นซื้อบึงพระรามมาไม่หอมเนี่ย
อ่าเพราะผม
ให้เขามาตลาดไทย
ของหนู
อ่า
วุ้นเส้นลูกชิ้นเนื้อสด
ผมกะจะถอด
ไม่เอาน้ำตก
ผมกะจะถอดเอ็นแล้วจะดูน็อตไง
เตาโบราณครับเพื่อนๆหาชมยากครับเตาแบบนี้
อันอันน้าน้ำตกปะวัดเอาไม่เอาน้ำตกแต่ไม่ต้องเยอะ
เอองั้นต้องไปร้าน
ไม่เอาสาลิกานะเนี่ยแหละ
นาฬิกาไม่ได้เอามา
ร้านขายขายขายแม็กขายยางอะนะ
เตาเว้ยเตาเตาฟืนเตาฟืน
อ่า
ไม่เคยเจอนะที่บ้านเตาฟืนเตาถ่าน
อ่า
อ๋อ
ฮะเออไปไม่ใช่ยังค่ะมาแล้ว
อ่า ที่ไปซื้อบางไผ่อะล่ะเพราะผมเคยดูมาตัวสามสิบเก้าบาท
อายเลย
สวัสดีค่ะ
ผมดูในละลาบาด้า
เอาเนื้อเปื่อยอย่างเดียว เอ้ยเนื้อสดอย่างเดียวไงจอย
ลูกชิ้นเนื้อสด
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากอ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนวันก่อนยายเหลาก็ไปวัดพนอน
ฮะ
ไปทำอะไร
ไปทำอะไร
อะไร
เห็นไอ้จอยไอ้นั่นอันนี้น้ำตกมันเนี่ย
เอาทุกอย่างเอาน้ำตก น้อยๆ ไม่ต้องเอาน้ำตกเยอะ
น่าทานมากครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่
นึกว่าเขาไม่แวะเออถ้ารู้แวะจะตัดแตงมาให้กินให้สักลูก
โอ้ไม่ต้องเอามาละมียังไม่เลยทำอะไรเลยน่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะทำอะไรป่ะน่ะ เที่ยวไปวัน
ใส่น้ำตกด้วยนะครับ
อะไรอีเขียนเอาไปอีเขียนบอกมันจะไป
งานได้ทำอะไรบ้าง
เขียนเอาไปหรือไงก็ไม่รู้อะไม่รู้
อีเขียนเอาไปบอกมันจะเอาไป
เหมือนกันอ่ะหนูต้องกับผักของโอ่ง
เตานี้เป็นเตาฟืนใช่ไหม เตานี้เป็นเตาฟืนครับ
อะไรเนี่ยเปื่อยเลยนะชอบ
เอาที่มันเขียวเอง
นะครับ ใส่ฟืนเข้าไปครับ
ฟันจะไม่ค่อยดีแล้ว
เป็นเตาโบราณครับตัวนี้ หาชมยากแล้วครับ สมัยนี้หาดูไม่ได้ง่าย
ฝังตีถีบแม่งเลยตามต้นเป็นต้นเดียว
ๆ ครับตอนนี้
ลูกไอ้นี่ห้าพันเข้าผมเข้าเบรกนะ
หอมดิหอมมันที่ซื้อไปวันนั้นซื้อบึงพระรามมาไม่หอมเนี่ย
ให้เขามาตลาดไทย
ของหนู
อ่า
วุ้นเส้นลูกชิ้นเนื้อสด
ผมกะจะถอด
ไม่เอาน้ำตก
ผมกะจะถอดเอ็นแล้วจะดูน็อตไง
เตาโบราณครับเพื่อนๆหาชมยากครับเตาแบบนี้
อันอันน้าน้ำตกปะวัดเอาไม่เอาน้ำตกแต่ไม่ต้องเยอะ
เอองั้นต้องไปร้าน
ไม่เอาสาลิกานะเนี่ยแหละ
นาฬิกาไม่ได้เอามา
ร้านขายขายขายแม็กขายยางอะนะ
เตาเว้ยเตาเตาฟืนเตาฟืน
อ่า
ไม่เคยเจอนะที่บ้านเตาฟืนเตาถ่าน
อ่า
อ๋อ
ฮะเออไปไม่ใช่ยังค่ะมาแล้ว
อ่า ที่ไปซื้อบางไผ่อะล่ะเพราะผมเคยดูมาตัวสามสิบเก้าบาท
สวัสดีค่ะ
ผมดูในละลาบาด้า
เอาเนื้อเปื่อยอย่างเดียว เอ้ยเนื้อสดอย่างเดียวไงจอย
ลูกชิ้นเนื้อสด
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากอ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนวันก่อนยายเหลาก็ไปวัดพนอน
ฮะ
ไปทำอะไร
ไปทำอะไร
อะไร
เห็นได้จอยไอ้นั่นอันนี้น้ำตกมันเนี่ย
เอาทุกอย่างเอาน้ำตก น้อยๆไม่ต้องเอาน้ำตกเยอะ
น่าทานมากครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่
นึกว่าเขาไม่แวะเออถ้ารู้แวะจะตัดแปลงมาให้กินให้สักลูกเนาะ
โอ้ไม่ต้องเอามาละมียังไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะทำอะไรป่ะน่ะ เที่ยวไปวัน
ใส่น้ำตกด้วยนะครับ
อันนี้อีเขียนเอาไปอีเขียนบอกมันจะไป
จันทร์ได้ทำอะไรบ้าง
เขียนเอาไปหรือไงก็ไม่รู้อะไม่รู้
อีเขียนเอาไปบอกมันจะไป
เหมือนกันอ่ะหนูต้องมาขายของโอน
เตานี้เป็นเตาฟืนใช่ไหม เตานี้เป็นเตาฟืนครับ
อะไรเนี่ยเปื่อยเลยนะชอบ
เปื่อยเอาที่มันเขียวอย่างเงี้ย
นะครับ ใส่ฟืนเข้าไปครับ
ฟันจะไม่ค่อยดีแล้ว
เป็นเตาโบราณครับตัวนี้ หาชมยากแล้วครับ สมัยนี้หาดูไม่ได้ง่าย
บอกว่าฝานตีถีบแม่งเลย
ๆ ครับตอนนี้